เช็ค 7 ลักษณะ Work from Home ที่กำลังสะท้อนว่าการทำงานที่บ้านของคุณกำลังพัง ที่ต้องแก้ไขก่อนหมดไฟ โควิด-19 ระลอก 3 ในไทยครั้งนี้ มีแนวโน้มที่จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ สะท้อนจากตัวเลขผู้ติดเชื้อแบบก้าวกระโดด และการรับมือกับสถานการณ์ของภาครัฐที่ออกประกาศ Work from Home หรือทำงานจากที่บ้าน เหมือนกับครั้งแรกเพื่อลดการเดินทาง ลดการแพร่เชื้อโควิดในวงกว้างยิ่งกว่าเดิม ทว่าแม้นี่จะเป็นการทำงานที่บ้านครั้งที่ 2 ที่หลายคนเคยมีประสบการณ์มาแล้ว แต่ใช่ว่าการทำงานที่บ้านจะเป็นเรื่องง่ายเหมือนที่คิด ด้วยข้อจำกัดต่างๆทำให้การทำงานพังไม่เป็นท่า และบางครั้งถึงขั้นมีสุขภาพจิตแย่ๆ มาเป็นของแถมด้วยนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก จึงขอรวบรวมเรื่องที่กำลังส่งสัญญาณว่าการทำงานที่บ้านของคุณกำลังพัง และต้องรีบแก้ไข ดังนี้ 1. เครียดมากขึ้น หลายคนคิดว่าทำงานที่บ้านแล้วจะสบายมากกว่าไปทำงาน แต่พอได้ลองแล้วพบว่าผิดถนัด กลับได้รับความเครียดเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม ไม่ว่าสาเหตุของความเครียดที่เพิ่มมากขึ้นในขณะ work from home จะมีต้นตอมาจากเรื่องอะไร แต่สิ่งที่ต้องรีบทำทันทีเมื่อรู้ว่าตนกำลังเผชิญกับความเครียดมากเกินไปแล้ว คือการหาเวลาผลักตัวออกจากในจังหวะที่เราสามารถทำให้เพื่อผ่อนคลายความเครียดของตัวเองลง หรือเพื่อรีสตาร์ทสมองให้ปลอดโปร่งก่อนกลับมาทำงานต่อ เพื่อประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้นและสุขภาพจิตที่ดี 2. เหนื่อยกว่าปกติ เหมือนทำงานตลอดเวลา Work from Home สัปดาห์แรกไม่เป็นไร สัปดาห์ต่อไปเหนื่อยใจจะขาด ใครที่รู้สึกว่าการทำงานที่บ้านเหมือนงานหนักขึ้น 2 เท่า กรณีนี้เกิดขึ้นได้หลายสาเหตุ อาจเป็นเพราะว่าเราแยกเวลาทำงานกับเวลาส่วนตัวไม่ได้ สำหรับคนที่ประสบปัญหานี้ และต้องการออกจากวังวนความเหน็ดเหนื่อยไม่รู้จบ อาจเริ่มจากการประเมินว่าสาเหตุที่ทำให้รู้สึกเหมือนทำงานอยู่ตลอดเวลา เกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ ถ้าเกิดขึ้นเพราะว่าเราจัดการเวลาอย่างหละหลวม ก็ต้องวางแผน Work from Home กันเสียใหม่ และถ้าสาเหตุมาจากการทำงานไม่เป็นระบบของทีมงาน อาจต้องมีการสื่อสารถึงปัญหานี้ให้เข้าใจกันเองในทีม เพื่อหาทางออกในการวางแผนการทำงานให้ชัดเจนขึ้น สร้าง balance ชีวิตและงานให้ลงตัวก่อนที่จะพังไปทั้งคู่ 3. ไม่มีสมาธิทำงาน บรรยากาศชวนให้พักผ่อน คือสิ่งที่สามารถดึงดูดเราออกจากสมาธิหรือการจดจ่อกับงานได้ทุกเมื่อ นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่บ่งชี้ว่า Work from Home ของเรากำลังพัง และต้องการหาทางออก โดยสิ่งที่จำเป็นที่ต้องจัดการให้ลงตัวตั้งแต่เริ่มการทำงาน หรือการแบ่งพื้นที่การทำงานภายในบ้านให้ชัดเจน หรือกำหนดกติกาหลวมๆกับคนในบ้าน เพื่อลดการรบกวนจากสมาชิกในครอบครัว ซึ่งจะช่วยสามารถให้ทำงานเสร็จได้เร็ว และมีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นนั่นเอง 4. สื่อสารผิดพลาดบ่อย หากคุณสื่อสารเรื่องงานกับทีมงาน ผ่านช่องทางออนไลน์ผิดพลาดบ่อยๆ นั้นกำลังบอกว่า Work from Home ของคุณเริ่มมีปัญหา อย่างไรก็ดีปัญหานี้ต้องเริ่มแก้จากการให้ความสำคัญกับการสื่อสารซึ่งกันและกันให้มากขึ้นเป็นพิเศษ ในระหว่างที่ยัง Work from Home ไม่ว่าจะเป็นการโทรหา วิดีโอคอล ประชุม หรือแชท เพื่อให้สามารถพูดคุยได้ตลอดการทำงาน ภายในเวลางาน ซึ่งจะช่วยลดความผิดพลาดในการสื่อสารรวมถึงลดโอกาสผิดพลาดของงานลงไปได้ 5. ทำงานช้ากว่าปกติ เพราะถูกบรรยากาศที่บ้านกลืนกิน ถ้าคุณประสบปัญหานี้อยู่ ยังไม่สายที่จะเปลี่ยนพฤติกรรม เช่น สร้างกรอบเวลาทำงานที่ชัดเจน แล้วเปลี่ยนการเปิดตู้เย็นกินขนม เอนหลัง ให้กลายเป็นรางวัลหลังทำงานเสร็จ แทนการพักไปทำงานไป แล้วปัญหานี้จะหมดลง 6. ไม่มีแรงบันดาลใจ ในความเป็นจริง ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นได้ทุกที่ ไม่ใช่เฉพาะการทำงานที่บ้าน แต่ในกรณี work from home แบบจำเป็น ในสถานการณ์โควิด-19 ระบาด ทำให้ไม่สามารถออกไปเปลี่ยนบรรยากาศ ไปนั่งทำงานในสถานที่อื่นๆอย่าง co-working space ร้านคาเฟ่ต่างๆ อย่างไรก็ดี ลองใช้วิธีอื่นๆแทน เช่น เมื่อถึงเวลาพัก ลองค้นคว้าหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ จากโลกออนไลน์ เข้าครัว เรียนคอร์สออนไลน์ฟรี ดูหนัง ฟังเพลง ก็เป็นทางเลือกที่ช่วยเติมไฟ เพิ่มพลังในการทำงานตามสไตล์ของตัวเองได้ 7. มีโรคเพิ่มขึ้น ทำงานที่ออฟฟิศก็มีออฟฟิศซินโดรม ทำงานที่บ้านก็มีโรคตามมาแบบไม่รู้ตัว เช่น นอนดึกเกินไป กินข้าวไม่ตรงเวลา จนเป็นโรคกระเพาะ กรดไหลย้อน เหงา รู้สึกโดดเดี่ยว จนเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้า ปวดเมื่อย หรือมีอาการที่บ่งชี้การเป็นโรคอื่นๆตามมาได้ ไม่ว่าคุณจะประสบปัญหานี้แล้วหรือยัง สิ่งที่ต้องจัดการให้ดีนอกจากการจัดเวลาในการทำงานที่ต้องชัดเจนแล้ว คือการจัดเวลาอาหาร การยืดเส้นยืดสายระหว่างการทำงานจากที่บ้าน ควบคู่กันไปอย่างเคร่งครัด เพื่อรักษาสุขภาพของคุณให้ดีที่สุด โดยเฉพาะในช่วงโรคระบาดเช่นนี้